สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็คือตอนที่สามนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับ ก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้ารำคาญก็ขอโทษด้วยนะครับ โทษคน อย่าโทษผมนะครับ ผมไม่เกี่ยวผมไม่ผิดนะครับ มามาโทษคุณนั่นแหละ
เออครับ
แล้วก็เหมือนเกมจะอัปเดตแก้บั๊กไอ้ ไททันคาเมราแมน ไม่ใช่ ภาพฟูล เอ้าไม่ดิ ทีวีแมนติดอันนั้นเหรอ แต่ว่าไอ้สปีกเกอร์แมนก็เจ็บหนักเหมือนกันนะทำให้เราเจ็บหนักได้ ผมอยากรู้จริงๆว่ามันเกิดหลอก เฮ้ย ลูกพี่มา <coughs> ขอตีลูกพี่หน่อยลูกพี่จีแมน เรียบร้อยตาย ตายเลยไม่น่าไปซ่ากับลูกพี่จีแมนเลย โอเค ปล่อยเสกสิ ปล่อยได้ไหม ปุ้งไป ต่อยต่อยนะจะต้อง บอกเลยว่าโดนลุมเกือบตายแล้วเนี่ย ใกล้จะตายแล้ว นิ้วโตไม่รู้ไปไหนละ โอ้ลืมไปแชน ตอนนี้ดูว่าสปีกเกอร์แมนจะเหลือประมาณครึ่งหลอดได้ แต่ว่าประมาณ ผมโดน skibidi ครับ Everybody want to kill you. Yes, taxi no money ไปแล้วอุ้ยเกือบตายใกล้ตายแล้ว โอ้ยเหลือ เหลือเพื่อน <coughs> เพื่อนหนึ่งแสน จัดการหน่อย ใช่ฉันคาเมราแมวไม่ช่วยอะไรเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนี้ทำไม เอ้ากดผิด ไม่ต้องเรียกว่าเดินผิด อ้าวเริ่มใหม่เลยไม่นะ เริ่มใหม่ๆสินะ เบลอ I not love that bro เอาล่ะ <coughs> รอบนี้จะเอาจริงละ คือเหมือนเหมือนตอนตอนช่วงที่มันปล่อยมาช่วงแรกๆมันน่าจะยังเขาน่าจะลืม ก่อนเกี่ยวกับไอ้ Cameraman แล้วก็ทีวีแมนก็ลงไปนอนกับพื้นนะฮะจะเป็นลมเป็นลม ไม่มีความ ในครั้งนี้มันจะเป็นการเคลียร์ตรงเนี้ยตรงกลางให้มัน ขึ้นกว่าเดิมแบบง่ายกว่าเดิม จะเดินแบบ <coughs> ทำลายล้างลำบากอะไรพวกนั้นไม่ต้องละ แค่คุณต้องแบบ รักษาตรงนี้นิดหน่อยหน่อยหน่อยนะอย่าอย่าปล่อยตรงนี้เยอะเพราะแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่ผ่าน เรียบร้อยตาย ฮัชชิว นี่มันมาได้ไงเนี่ยคิริโตะ ก็เท่นะครับคิริโตะ บอ เฮ้ยกองทัพทหารมารินฟอร์ด โอ้ยโดนลุม เฮ้ยกองทัพมารินฟอร์ดทำอย่างนี้ได้ไง ฉันจะเป็น ราชาโจรสลัดให้ได้เลย พวกนี้ก็มา ขอการเป็น ราชาโจรสลัดของฉันเออเหี้ยตาย Everybody want to go It's a little far from the เออนั่นแหละปล่อยเลย อ๋อทำให้ อุ้ยเลื่อนก็คือฆ่าได้ทั้งเกมนั่นแหละเออเลื่อนนั่นแหละ ต้องทำให้แม่ของคาเมราแมน ได้เยอะที่สุดก็คือ ใช้คนอื่นก็ใช้ไอ้ skill ไม่ได้นะ อันนี้พูดไว้ก่อน skill มีไว้แบบเพื่อประกอบฉาก <coughs> อันนี้ไอ้เลือดหนึ่งแสนต้องใช้ Cameraman นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้มันก็จบเฮ ไม่มีใครจัดการได้หรอกถ้าไม่ใช้ Cameraman อะ เร็วๆ ไอ้พวก Cameraman นี่ไอ้ไอ้พวก skibidi เฮ้ยนะอย่าอย่าลบตรงนั้น ออกปัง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  เออต้องเราต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้วครับเราต้องรีบแล้วจัดการจัดการ ให้จะ skill เฮ้ยอย่าล่อเข้าไปในนั้น เอออย่าเลย เออเก็บไว้ Everybody want to go. It's a sunset in my forever.
เอ้าแพ้กันหมดได้ไงอ่ะ รอยัลซิตี้ฮะ โอ้แย่แพ้ได้ไงอ่ะบุษาเติมอย่างนั้นนะ โอเคเดี๋ยวผมว่า จะไปฟาร์มอันหลักดีกว่านะ อะ ผมจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะฮะก็ขอโทษด้วยถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ หรือเสียงดังเกินไปขอโทษด้วยนะ อืมฟาร์ม เก็บเพชรนะครับ โอ้ โอเคได้เงินมาเพิ่ม เงินนะ สิบเพชรดิเออสิบเพชร โอเคมา จัดการเลย อย่าคิดว่าจะรอด อ่าอุ้ยเจ็บอยู่นะ เจ็บแบบใช้ได้ โอเค ผมหวังว่าเราจะไปได้เวลสูงๆจะเก็บเพชร เยอะๆซะหน่อย <coughs> ผมว่าเราจะเก็บเพชรได้เยอะนะ รอบนี้เอาทีมเอ่อทีม ทีมโจ ทำไมเพราะเราจะเก็บเพชรนะไม่ได้เก็บ อี เอ็กซ์ พี ซะหน่อย ช่วยกันทำดาเมจช่วยกันทำ ไป let's go เสียงรำคาญก็เหมือนเดิมนะครับน่าเบื่อเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงเสียงน่ารำคาญก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนแปลงไปหรอกแถมหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำมั้งบางที โอเคซึ่งในที่บ้านคุณ บ้านผมไม่เคยซื้อนะ อ่า เอาละ ตอนนี้ก็ถึงเวฟยี่สิบเอ็ดแล้วเพชรก็คือผมข้ามไม่ได้นะเอาจริงๆแล้วก็ไม่อยากตัดต่อด้วยเพราะเนื่องจากว่าในนี้ ผมเอ่อไฟล์คลิปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เลยตัดต่อไม่ค่อยได้ นั่นไงซูเปอร์ออโต้บ้านคุณดิ บ้านผมไม่ใช่ โอเคไปเลย ถึงแม้คลิปนี้ผมจะทำตามสัญญาตอนที่สองไม่ได้แต่ก็ เอาไว้ค่อยสดนะ ไปได้ เอาละ รีบเกินไป โอ้ยขึ้นไปข้างบนร้อยเพชรเท่านั้น หกสิบเพชรอะ What the อยากไปอยากไปโลกสองนะแต่ว่าเราไปโลกสองไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามีแค่เพชรเราเก็บเพชร โอ้ยได้เลยห้าร้อย เอาล่ะ ไป นี่ เวฟสามสองแล้ว เราลองดูซิว่าเราจะผ่านโลกไปได้ไหม หรือยังไงเราก็ผ่านไม่ได้เรื่อยๆอยู่แล้วหรือยังไงก็ตามเราก็ไม่รู้ไม่สน ซึ่งจะรีบไปทดลองเขา ไม่โตะ ทำไมล่ะไฟตก วันนี้อยู่แล้ว โอเคมา <coughs> ไปกันเถอะทุกคนเร็วๆรีบไปกัน สามแปดแล้ว รู้สึกว่ามันจะมี เกาะเล็กๆข้างล่างอ่ะโอเค โอเคเราได้มาพอสมควรแล้วอะไรวะเนี่ย เอาล่ะ คลีมกัน เอาคลีมไม่ได้ อะไรเนี่ย ชิคกิ้งบังเชคลีมคลีมไม่ได้ เอาล่ะนะครับผมก็ใครไม่รู้ชันใช้น่าเกลียด ไอตรงนี้ดิวมาสเตอร์ไปไม่ได้ดิ อยากไป ดิวมาสเตอร์เหรอ จะมาสเตอร์ข้างล่างเหรอ เอาว่านะครับในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไปฟาร์ม หรือไม่ก็เก็บไอ้ detail เล็กน้อยนะครับก่อนที่จะมาได้วิ่งอีกรอบนะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นการฟาร์มไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาจริงนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมเอาจริงแน่นอนเชื่อมั่นในตัวผมสิ เอาหน้าสำหรับวันนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะ ไว้เจอกันคลิปหน้าที่หมายถึงไปต่อเนี่ย ก็ได้ อี พี เพิ่มขึ้นรัวๆเลย ไม่เก็บไม่มาแบบนี้งั้นก็ใส่โง่ไปเลย เรียบร้อยโดนล้างจนหมดเกลี้ยงเลย มันเป็นตัวเออตัวคล้ายกับ มันเหมือนตัวจริงนะแต่ว่าเป็นตัวเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ต่างหากซึ่งโอเคนะ มันเหมือนแค่เข้ามาในเกมแล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เฉยไม่ ตายเรียบร้อยแล้วครับเพิ่มคนใช้ด่านเพื่อน อ่า เอาล่ะ ผมถือว่าตัวนี้ก็โคตรโหดเลยนะว่าแต่ ไม่รู้ผมจะอัพเวลหนึ่งมันยังไงดี เขา better มากก็ better ใช้ได้นะเออ better จริงๆขอขอลองดูหน่อยดิ เข้าไปไม่ต้องทำอะไร ขอลองดูนี่เข้าไปแล้วไปทำอะไรจะเป็นไงอันนี้อันนี้มาเล่น เล่นเล่นก่อนสักแป๊บนึงนะคนมันไม่มีอะไรกันนะ เอ <coughs> เออ ว้าว มันตัวหิวหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเหมือนน่าจะให้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองอะมั้ง อ่ะลองดูซิ อ๋อฮิวเลือดได้ด้วย อันนี้ดีมากเลย ฮิวเลือดแถมเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี พอตอนโจมตีนะ โอเคนะตัวนี้ถือว่าผมว่าโอเคได้อยู่แต่ <coughs> อ๋อถ้าเกิด <coughs> เคลียร์ดาบมันจะได้อันนี้ใช่ไหม ถ้าต้องเคลียร์ดาบผมว่าจะได้เลเวลนะ โอเคเข้าใจละเออขอตีเบคอนนี้ก่อนดิ อืมไม่ได้ตีตั้งนานตีแต่ skibidi dop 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 yes yes เอาละด่านสองจะเป็นไง ผมก็เรียกเบคอนมาทั้งแก๊งอยู่ดีเนี่ย ด่านสิบเหมือนจะเป็นโรบินฮูดนะ ก็เท่อยู่ ขอขอขอลองถอดอ๋อผมใส่ใส่ใส่ผมใส่นี่ว่ะ สุกก็คือไม่หิวนะครับผมแค่แค่ใส่นี่ที่เสียแล้วมันหิวแค่นั้นเอง ไปเถอะ เอาละ เรื่องสองแล้ว <coughs> ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ใช้ได้อยู่ถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคมาก แล้วก็โหดมากด้วย ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าอยู่ในระดับที่พึงพอใจ อย่างยิ่ง เอาล่ะผมก็ออกได้แล้วเนี่ย เอาล่ะสำหรับ คลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อะไรไปก่อนนะฮะ เอาว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอแน่นะครับ บวกสองอ่ะเดี๋ยวเก็บตังค์ไปแป๊บ แล้วเดี๋ยวกลับมานะครับพร้อมกับ สองหมื่นบาทเอาล่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายว่าจะกับอันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่